สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวัน โดยผลบอลสด สองสี่ โดยวันนี้วันพฤหัสที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีฟุตบอลที่น่าสนใจ สี่ คู่ จะรอช้าอยู่ใหญ่ไปกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่แรก จะเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับแอตเลติกบิลเบาแข่งขันกันในเวลาตีสอง โดยทั้งสองทีมเคยพบกันมาทั้งหมด สี่ ครั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ หนึ่ง ครั้งแอตเลติกบิลเบาชนะ สอง ครั้งและเสมอกัน หนึ่ง ครั้งสำหรับฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีม ห้า นัดล่าสุดพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง โดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ด สาม ประตูต่อ สี่ สำหรับแอตเลติกบิลเบาทีมเยือน ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง โดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอกับเรอัลโซเซียดา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ สำหรับความพร้อมล่าสุดเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงไร้เงากลุ่มแข้งเดี้ยงหน้าเดิมอย่างลิซานโดมาร์ติเนส อาบัตเดียโล โจชัวเซิร์กซี่ ส่วนการจัดทัพเชื่อว่าจะขนชุดเต็มลงสนาม พร้อมวางระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำโดยบรูโน่ เฟร์นันเดส ยืนกลางรุกร่วมกับอเลฮันโด กานาโช โดยมีรัสมุส ฮอยลุนยืนเป็นหน้าเป้า สำหรับแอตเลติกบิลเบาทีมเยือน พวกเขาจะพลาดใช้งานโออิฮานซานเซตแนวรุกตัวที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนการจัดทัพในนัดนี้คาดว่าจะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับเลือกใช้งานอินยากี้วิลเลียมส์ อเล็กซ์เบเรนเก และนิโก้วิลเลียมส์ คอยขึ้นเกมรุกพร้อมกับส่งมาโรอันซานาดีรับหน้าที่เป็นหน้าเป้า สำหรับความเห็นของเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการ rotation ทีมในลีกเพื่อมาใส่เต็มในเกมนี้กับการรับมือแอตเลติกบิลเบาที่แม้ว่าในนัดแรกพวกเขาจะบุกไปตุนสกอร์ถึง สาม ประตูต่อศูนย์แต่กับเกมนี้ไม่น่าจะง่ายอย่างที่คิดเพราะผู้มาเยือนจะบุกมาสู้อย่างชนิดไม่มีอะไรจะเสียกับโจทย์ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเน้นไปทางที่เกมรับเนื่องจากสถานการณ์เป็นต่อค่อนข้างเยอะจากการเอาชนะเกมเลกแรกด้วยสกอร์ขาดลอยส่วนหนึ่งเป็นเพราะคู่แข่งมีนักเตะที่โดนไล่ออกและมีตัวผู้เล่นที่น้อยกว่ากับเกมนี้เรทเดิมพันต่อ ศูนย์จุดสองห้า เชื่อว่าแพงไปสำหรับเจ้าบ้านแนะนำเสี่ยงรองกับทางแอตเลติกบิลเบามีดีพอที่จะไม่แพ้ซ้ำสอง สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่ที่สองยังคงเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกโบโดกลิมเปิดบ้านต้อนรับท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่งขันกันในเวลาตีสองสำหรับทั้งสองทีมนี้เคยพบกันมาหนึ่งครั้งก็คือเกมในเลกแรกเป็นฝ่ายท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งสำหรับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมโบโดกลิมเจ้าบ้าน ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง โดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ หนึ่ง ประตูต่อสามสำหรับสเปอร์ทีมเยือน ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สองโดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมโบโดกลิมเจ้าบ้านของกุซือคายติลคานุเซนเพิ่งจะบุกพ่ายกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในเลกแรกเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วสำหรับความพร้อมในวันนี้ก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนคาดว่า คนุเซนเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีโอเล่บรอมเบิร์ก แคสเปอร์ฮอฟ กับเยนส์เฮาเก้เป็นสามประสานในแดนหน้า ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมเยือนของกุนซืออังเก้ปอสเตโคกลูเพิ่งจะบุกเจ้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีม เกมนี้พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานนักเตะถึง แปด ราย โดยเสียให้กับอาการบาดเจ็บและตัวที่ไม่ได้ลงทะเบียนลงเล่นอย่างละ สี่ คน ขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆยังอยู่กันครบคาดว่าปอสเตโคกลูเตรียมจัดทัพระบบ สี่ สาม สาม โดยมีเบรนแนนจอห์นสัน โดมินิกโซลันเก้กับริชาร์ลิซอนผนึกกำลังกันล่าตะข่ายในแดนหน้า และมีอีฟบิซูมาปักหลักคุมเชิงในแดนหลังสำหรับความเห็นของคู่นี้ แม้ว่าสถิติการครองบอลในเลกแรกของสเปอร์ พวกเขาจะทำได้เพียง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่พวกเขามีโอกาสเข้าทำมากถึง ยี่สิบสี่ ครั้ง และได้เตะมุมมากถึง สิบสาม หน ตัดภาพกลับมาที่โบโดกลิมซึ่งมีโอกาสเพียง สาม ครั้ง และเตะมุมเพียงแค่ครั้งเดียวตลอด เก้าสิบ นาที เรียกว่าต่างกันลิบลับ และน่าจะบ่งบอกอะไรได้เยอะ จริงอยู่ที่อัสไมราสตาดิโอนรังเหย้าของพวกเขาจะเป็นสนามหญ้าเทียม และค่อนข้างเป็นอุปสรรคสำหรับหลายทีม ทว่ากับทัพไก่เดือยทองแล้ว พวกเขามีสไตล์การเล่นต่อบอลและสปีดบอลที่เหนือกว่าคู่แข่งพอสมควร ฉะนั้นเรื่องสภาพสนามไม่น่าจะเป็นประเด็นสำคัญ และมั่นใจว่าทีมเยือนจะบุกเอาชนะได้อีกครั้งหนึ่ง ฟันธงวางสเปอร์ สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่ที่ สาม จะเป็นศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ สอง ฟิออเรนติน่าเปิดบ้านต้อนรับเรอัลเบติส แข่งขันกันในเวลาตีสอง โดยทั้งสองทีมนี้เคยพบกันมาทั้งหมด สาม ครั้ง เป็นเรอัลเบติสชนะไปได้ สอง ครั้ง และฟิออเรนติน่าชนะได้ หนึ่ง ครั้ง ส่วนทางด้านฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ฟิออเรนติน่าเจ้าบ้าน ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง โดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้ต่อโรม่า ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สำหรับเรอัลเบติสทีมเยือนห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะ สี่ และเสมอ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะเอสปันยอล สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม เจ้าถิ่นฟิออเรนติน่าของกุนซือราฟาเอเล่ ปาลาดิโน ผลงานในเกมแรกพวกเขาบุกไปพ่ายเรอัลเบติส หนึ่งประตูต่อสอง ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้จะขาดปาโบมารี ที่มีอาการบาดเจ็บและรอเช็คความฟิตของดานิโล คาตาดี ด้านการจัดทัพคาดว่าจะใช้ระบบ สาม ห้า สอง แดนกลางจะวางนิโคโลฟาโจลีและโรรันโดมันดาโกลาคอยปั้นเกมสนับสนุนสองหอกในแดนหน้าอย่างอัลเบิร์ตกุดมุนสันและมอยเซสคีน ส่วนฝั่งทีมเยือนเรอัลเบติสตัวแทนจากประเทศสเปน ภายใต้การนำทีมของมานูเอลเปเยกินี สภาพความพร้อมวันนี้จะขาดผู้เล่นอย่างดิโอโกยอเรนเต้ มาร์คโรกา และชิมิอาบีลา ที่มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมด ด้านการจัดทัพคาดว่าจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มิดฟิลด์ตัวรุกวางอิสโก อับเดล อัสเซลซูลี และอันโตนีที่กำลังฟอร์มแรงยิงมาได้สองนัดติดคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหอกตัวเป้าอย่างเซดริกบากุมบูสำหรับความเห็นของเกมนี้เกมแรกเป็นฝั่งของเรอัลเบติสที่คว้าชัยชนะไปได้ก่อนสองประตูต่อหนึ่งโดยเกมรุกของพวกเขาเฉียบคมกว่ามากแถมได้พลังจากกองเชียร์ทำให้ยิ่งฮึกเหิมเข้าไปใหญ่แมตช์นี้กลับมาเล่นในบ้านของฟิออเรนติน่ากันบ้างบอกเลยว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกและสูสีกับเรทราคาที่เปิดออกมาให้ฝั่งเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อสู ศูนย์จุดสองห้า แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองกับเบติสจะดีกว่า เพราะสถานการณ์ในเกมแรกพวกเขาคว้าชัยชนะมาได้ เกมนี้พวกเขาน่าจะเล่นรับและรอสวนคมๆมากกว่า แถมเกมรุกของพวกเขาก็อันตราย โดยเฉพาะกับอันโตนีที่ว่องไวไปกับบอลได้ดี แถมช่วงหลังกำลังเฉียบคมอีกด้วย มองว่าเกมนี้เจ้าตัวน่าจะแผลงฤทธิ์อีกแน่นอน ดังนั้นอยู่รองกับเรอัล เบติสดูจะดีที่สุดมั่นใจว่ามีโอกาสรับทรัพย์ได้มากกว่า สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่ปิดท้าย เชลซี เปิดบ้านต้อนรับเยอร์การ์เด้นแข่งขันกันในเวลาตีสองสำหรับ สอง ทีมนี้เคยพบกัน หนึ่ง ครั้ง ก็คือเกมในเลกแรก และเป็นฝ่ายเชลซีที่เอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งและสำหรับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีม เชลซีทีมเจ้าบ้าน ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะ สี่ และแพ้ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูล สาม ประตูต่อหนึ่งสำหรับเยอร์การ์เด้นทีมเยือน ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับ เอ ไอ เค โซนา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งสำหรับความพร้อมก่อนเกม เชลซีเจ้าบ้านจากอังกฤษภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเรสกา ผลงานเกมในเลกแรก โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดสะเดาโดยการถล่มคู่แข่งมาก่อนถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งทำให้การเปิดบ้านในวันนี้ มั่นใจว่าพวกเขาจะส่งสำรองลงยกชุด เพื่อรักษาความสดของนักเตะตัวจริง ไว้เพื่อสู้แย่งอันดับ สี่ เท่ากับว่าการเปิดรังเหย้าในวันนี้ พวกเราจะได้เห็นแข้งสำรองและดาวรุ่งลงสนามแน่ๆไล่ตั้งแต่ไทริกจอร์จกับซูเมรามูเอฮูกาสองตัวรุกในวัย สิบเจ็ด ปี ที่มีโอกาสได้ลงแสดงฝีเท้าร่วมกัน โดยมีจาดอนซานโชคอยคุมจังหวะให้อีกแรง ขณะที่ตรงกลางจะเป็นหน้าที่ของเคียแนนดิวส์บรีฮอลสำหรับเยอร์การ์เด้นทีมเยือน แขกรับเชิญจากประเทศสวีเดน ภายใต้การคุมทัพของยานี่ฮอนควาวารา โอกาสการเข้ารอบแทบจะเป็นศูนย์ ด้านความพร้อมมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆที่ต้องพักรักษาตัวต่อไป ขณะที่การจัดทัพต้องบอกว่าจะมีการกลับมาใช้งานผู้เล่นคีย์หลักที่เกมล่าสุดได้พักไปในบอลลีกทั้งหมด อย่างเช่นยาคอบอูเน่ลาสัน ฮัมปุสฟินเดล และซาเตรีฮาลาลา พร้อมกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งในระบบ สี่ สาม สาม สำหรับความเห็นของคู่นี้ โอกาสเข้ารอบของเยอร์การ์เด้นดูแล้วแทบจะเป็นศูนย์ เนื่องจากในเกมแรกแพ้มาก่อน หนึ่ง ประตูต่อสี่ แต่ก็ยังเชื่อว่าการออกไปเยือนในวันนี้ พวกเขาพร้อมจะจัดทัพที่ดีที่สุดลงสนาม เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเวทียุโรปให้ได้มากที่สุด เท่ากับว่าการออกไปเยือนในวันนี้ พวกเขาจะสู้สุดใจแน่นอน ต่างกับเชลซี ที่วันนี้คาดว่าน่าจะส่งสำรองลงแทบยกชุด เพราะโอกาสเข้ารอบของพวกเขา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว จึงทำให้พวกเขาน่าจะหันไปเน้นที่ท็อปโฟร์ในลีกเสียมากกว่า ส่วนตัวจึงมองว่าการที่สิงห์บลูส่งสำรองลงเล่นแบบนี้ จะทำให้ความน่ากลัวและความดุดันหดหายไปเยอะ เพราะฉะนั้นอยู่รองกับเยอร์การ์เด้นที่ สองจุดสองห้า และพ่วงที่สกอร์สูง สามจุดห้า จะดีกว่า